สวัสดีครับครูโฟกี้นะครับ
สวัสดีค่ะเฌอแตมค่ะ
เฌอแตมนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่ในวิชาร้องเพลงแล้วก็เฌอแตมอยู่กับเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ก็ไม่เอาซึ่งเป็นเพลงใน TikTok นะครับแล้วอยู่ดีๆเราก็คิดคอนเทนต์ขึ้นมาได้อันหนึ่งคือเขาเรียกว่าเพลงแฝดเพลงแฝดคือเพลงอะไรครับเฌอแตม
เพลงแฝดก็คือเพลงที่ร้องคู่กัน
เพลงที่มันคนละเพลงกันแต่มาร้องต่อกันได้แล้วก็แบบเนียนหูมากเลยนะครับเราก็มาช่วยกันค้นหาว่าเพลงแฝดที่เรารู้จักเนี่ยมันพอจะมีเพลงอะไรบ้างเฌอแตมก็เลยเสนอออกมาได้เป็นเพลงนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ทุกคนฟังซึ่งความหมายคนละเรื่องกันเลยนะฮะแต่เข้ากันได้เฉยเลยอ่ะลองฟังดูนะครับ
วันแรกที่เริ่มวันนี้จะไม่เปลี่ยนเลยอยากนี้จะไม่ให้รักได้ง่ายๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้วถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่ เอา
ซึ่งปกติแล้วเพลงแฝดเนี่ยจะเป็นเพลงที่ความหมายใกล้กันนะครับแต่นี่คือทำไมเพลงแรกคือแฟนผมน่ารักนะครับตัดมาท่อนหนึ่งเพลงรักใช่ไหมเพลงที่สองเป็นเพลงอกหัก นี่แหละครับเฌอแตมนะครับสไตล์เฌอแตมต้องตัวจริงเสียงจริงต้องอย่างนี้นะฮะโอ้โหฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ